ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นบีบีกันประเภทอัดลมสปริงชักยิงทีนัดนะฮะงานจากค่าย KWC ไต้หวันนั่นเองในกล่องนะครับผมจะมีหน้ากล่องแบบนี้นะนี่หน้ากล่องมี hop-up นะครับ hop-up แบบ fixed hop นะไม่สามารถปรับได้ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับกล่องสีเขียวแล้วก็จะมีกระสุนทดสอบไปให้หนึ่งร้อยนัดแบบนี้กับคู่มือนั่นเองนะครับผมตัวปืนกระบอกนี้นะครับก็ถอดแบบมาจากปืน หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นั่นเองนะฮะแต่ว่า marking เขาจะเป็น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นะอย่าสับสนนะครับผมก็งานสวยนะครับสำหรับตัวนี้มี serial number นะครับ serial number ตัวนี้ก็แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะฮะเลขจะไม่ซ้ำกันเลยวัสดุของเขาก็จะเป็น เอ บี เอส นะครับหรือว่าพลาสติกเกรดเหนียวนั่นเองหล่อเต็มนะครับไม่มีรอยประกบนะฮะไม่มีการรอยน็อตเลยเนี่ยเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับหล่อเฟรมขึ้นมาแล้วก็สไลด์นะครับไม่มีรอยผ่ากลางนะงานแน่นมากนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะมีความหนานะครับนี่ความหนาแน่นของตัวเฟรมนะครับต่างๆตัวสไลด์นั่นเองนะฮะ ต่างๆก็ออกแบบมาได้สมจริงนะครับซีรีส์แปดสิบนะ KWC Made in ไต้หวันตรง marking ของเขาตรงนี้นะครับมีลาย serration การลื่นข้างหลังมาให้ด้านหน้านะครับก็จะมีการแต้ม dot นะครับจัดศูนย์ได้ง่ายนกสับใช้งานได้จริงนะครับนกสับใช้งานได้จริงมีระบบ safety มาให้ safety ของเขาสำหรับรุ่นนี้สามารถขึ้นได้เลยนะครับไม่ต้องง้างนกนะไม่เหมือนกับพวกอัดแก๊สนะครับผมขึ้นลำได้เลยป้องกันคนมาเล่นนะครับก็ไม่สามารถจะขึ้นสไลด์ได้เองนะครับมาขวางไว้ตรงนี้นะเอาลงมาก็สามารถขึ้นสไลด์ได้นะครับผม safety นะครับเนี่ย safe ขึ้นเหนี่ยวไกปืนไม่ทำงานนะฮะด้านหลังตัวนี้นะครับผมมีแกน stopper ที่เป็นโลหะนะลูกสูบมีขนาดใหญ่นะครับยิงตัวนี้ยิงแรงประมาณสักสองร้อยห้าสิบ เอ พี เอส ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้แล้วก็มีด้ามแบบนี้เป็นไม้เทียมนะครับผมเป็นลายไม้ marking KWC นะครับสวยนะสำหรับตัวนี้จับถือก็กระชับมือเลยแหละลำกล้องด้านหน้านะครับเป็นทองเหลืองนะครับเป็นท่อรีดทองเหลืองมาให้ลำกล้องอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ full size ถอดแบบมาได้สมจริงนะครับซีรีส์แปดสิบนะแล้วก็ magazine บรรจุได้สิบสองนัดนะครับมีตัวช่วยโหลดกระสุนนะครับอัตโนมัติแบบนี้มาให้นะครับขาเตะต่างๆนะลูกสูบของเขาก็จะเป็นแบบลูกสูบขาคู่นะครับสำหรับป้อนกระสุนคล้ายๆกับปืนไฟฟ้านะฮะโอเคเวลาใช้กระสุนนะครับแล้วก็จะใช้ speed loader นะครับในการโหลดกระสุนช่วยทำให้เติมกระสุนได้ไวนะครับกระสุนที่ใช้จะเป็นกระสุนลูกหกมิลของ บี บี กันนะครับแบบนี้ลูกเซรามิกหรือว่าบางคนใช้เป็นลูกแก้ว บี บี กันก็ได้นะครับสำหรับยิงขวดนะตัวนี้ก็สามารถใช้ยิงขวดแตกได้ของอ่าเป็น Golden Ball นะครับของแท้นะฮะตัวนี้ลูกแก้ว แล้วก็เมื่อใช้เสร็จนะครับเราก็จะดูแลด้วยการใช้ซิลิโคนนะครับในการหล่อลื่นปืนนะครับทำความสะอาดปืนนั่นเองนะไม่มีกลิ่นนะครับสำหรับซิลิโคนตัวนี้ใช้ได้เหมือนกับปืนอัดแก๊สเลยนะฮะใช้ร่วมกันกับแส้ทำความสะอาดนะครับในการขัดนั่นเองโอเคเดี๋ยวไปดูภาพประกอบกันเลยนะฮะ ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ